สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนา มาสรุปให้ท่านได้ชมกันอีกงวดหนึ่งครับก็จะมาสรุปทุกสูตรครับ เราจะมาเริ่มจาก สูตรหนึ่งลาวพัฒนาร้อยมาลัยก่อนครับสำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาเลขเข้าเข้าฝั่งนี้ครับ ส่วนร้อยมาลัยลงมางวดนี้ได้เลขสามกับสี่งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์กับหนึ่ง ไม่มา เลขหกตัวก็มาอย่างละตัว แต่ผมอยากให้ท่านดูฝั่งนี้ เพราะว่าเลข ฝั่งนี้มาครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็เด่นสามกับสี่ อันนี้หนึ่งกับสองก็มาทั้งหนึ่งทั้งสองงวดนี้เด่นสามกับสี่ก็มาสี่สอง แล้วงวดนี้ให้เด่นห้ากับหกครับ งวดนี้เลขฝั่งนี้ให้เด่นห้ากับหก สำหรับสูตรหนึ่งสูตรนี้ สูตรหนึ่งสูตรนี้เราก็จะเอามาจับเป็นร้อยมาลัย ลงมาเสร็จแล้วก็จะได้เลขสามก็เอาเลขสามมาตั้งเป็นสูตรนี้ครับ เพราะงวดที่ผ่านมานั้น เลขมาครบสามตัวแต่เราจับไม่ถูก แล้วก็ให้วิ่งแปดกับสี่ก็มาทั้งแปดทั้งสี่มาทั้งร้อยสิบ เลขสี่ตรงนี้ก็มาหลักสิบอันนี้มาหลักสิบหนึ่งกับสามอันนี้หกกับแปดก็ออกหกศูนย์ งวดนี้หนึ่งสามก็ออกหนึ่งห้า สี่หกก็ออกสี่สอง เลขมาครบตรงนี้ครับแปดสี่สองเลขสามตัวตรงนี้ ตามหลักๆแล้วสูตรนี้เขาจะมาสองตัวบนตลอดครับ แต่งวดที่ผ่านมานี่เราจับ เราเน้นมั่นใจเกินไปว่าแปดสี่สี่แปดจะมาแต่ทีนี้เลขมันออกสี่สอง เสียดายครับเลขมาครบแต่ว่าจับผิดตัวไปหน่อยนึง และอันนี้ก็คืองวดใหม่ครับ นี่คืองวดใหม่ เลขมันมาแบบนี้ สี่ตัวตรงนี้ตรงกลางนะครับมาแน่ครับ สองตัวบน ไม่แน่อาจจะมาสามตัวบนเลยก็ได้ งวดนี้ก็มีเจ็ดกับเก้าตรงนี้ สำหรับ สูตรนี้ นี่ครับ ถ้าตรงนี้มีเจ็ดกับเก้าตรงนี้ก็ต้องมาเจ็ด เจ็ดก็จะมีเจ็ดที่ผมจับไว้ให้ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ตัวกันก็คือเจ็ดสาม ก็วิ่งหนึ่งกับเจ็ดเลยงวดนี้ มั่นใจครับ สี่ชุดนี้ต้องมาชุดหนึ่งแน่นอน บนครับ สูตรนี้เป็นบนครับ ให้เน้นบนอย่างเดียว ผมย้ำว่าเน้นบนอย่างเดียวครับ สูตรหนึ่งสูตรนี้เพราะเข้าเข้าบนมาตลอด แคปหน้าจอไว้ครับผมจะไปสูตรสองลาวพัฒนาร้อยมาลัยเหมือนกันครับ ก็แคปหน้าจอสูตรนี้ไปก่อน ต่อไปครับ ก็จะเป็นลาวพัฒนาร้อยมาลัยครับ อันนี้ก็คือสูตรใหม่ เพราะว่า งวด ก่อนนั้น นี่ครับสูตรร้อยมาลัยสูตรนี้ เขาเข้าบนมาตลอดครับตั้งแต่งวดนี้มา เลขหกตัวก็มามาสองตัวบนตรงนี้ก็มาสองตัวบน นี่ครับหลักสิบมาหลักกับหลักหน่วยมาคู่กันหมด งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่นะครับสามตัวเลยเนี่ยแปดสี่สองตัวนี้ก็มีนะครับเลขสี่ตัว มาครบหมดครับเด่นสองกับสาม งวดที่ผ่านมานั้นชนไปที่เลขสองก็ออกสี่สองตรงนี้ก็มาครบครับ นี่ครับจะดูทางไหนก็มาครบหมด ตรงนี้ก็มี สี่สองแปด แปดสี่สองอย่างเงี้ยครับ เลขถ้ามันจะมามันจะออกเลขซ้ำๆกันแบบนี้ครับ ให้ท่านสังเกต เลขเด่นแล้วก็เลขหกตัวไว้ เลขสี่ตัว และอันนี้ก็คือ งวดใหม่ เลขหกตัวก็มีเจ็ดห้าเจ็ดสามเก้าหนึ่ง ถ้ามีเจ็ด เนี่ยครับเก้าเจ็ดห้าสาม งวดนี้เจ็ดมาแน่นอนครับ เด่นเจ็ดรองห้า นี่ครับ เด่นเจ็ดรองห้า ก็ไม่มีอะไรครับก็จะมีเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง ถ้าเจ็ดมา ผมจะให้ท่านเปรียบเทียบสองสูตรนี้ นี่ครับสองสูตรนี้ แคปหน้าจอไว้ครับเพราะเลขตัวเลขเหมือนกัน ก็จะมีเนี่ยครับ เจ็ดห้าตรงนี้ก็มีเจ็ดห้าเหมือนกัน เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า เลขสี่ตัวก็มีเก้าเจ็ดห้าสาม ในเนี่ยมาคู่หนึ่งแน่นอนครับ ถ้ามาเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ได้ตังค์แน่นอนครับเย็นนี้ เด่นเจ็ดครับรองห้า สองสูตรนี้ แล้วสูตรสองสูตรนี้ผมก็จะจับชุดสองตัวเหมือนกับสูตรหนึ่งสูตรนี้เหมือนกันครับ นี่ครับสูตรสอง ที่จับคู่ ก็จะได้เลขประมาณนี้ครับ ที่จับออกมา ก็จะมีห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง ก็จะเน้นไปที่เจ็ดห้านี่แหละครับ เจ็ดห้าเจ็ดเก้า เลขวิ่งตรงนี้นี่ ถือว่าเป็นเลขวิ่งที่ เดินดีที่สุดครับ สำหรับสูตรสอง ชุดสองตัว ก็ดูงวดที่ผ่านมาก็ได้ครับ ผมให้วิ่งสองศูนย์สี่ก็มาสี่สองงวดก่อนให้สามห้าหนึ่ง ก็ออกไปที่หนึ่งห้างวดก่อนให้สี่สองหกมาทั้งสองทั้งหก และนี่คือชุดจับคู่ครับ เด่นเจ็ดห้าเก้าครับงวดนี้ สามตัวให้วิ่งเจ็ดห้าเก้าครับ แคปหน้าจอไว้ครับสองสูตรนี้ สูตรสอง ร้อยมาลัยกับจับคู่ชุด ต่อไปครับ ก็จะเป็นสูตร ที่มีคนถามถึง ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ครับสูตรชุดจับวิน เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น นี่ครับ งวดก่อนที่ออกเก้าแปดสี่สองเข้ามาสองตัวล่างครับ มีแปดเก้าเก้าแปดแต่จับให้ไม่ไม่ถูกชุด สูตรนี้เป็นเป็นชุดล่างครับแต่งวดก่อนเขาเข้าบนไปตรงนี้ งวดแรกครับที่ที่มาบน ตามหลักแล้วเขาจะมาล่างตลอดเลขหกตัวนี้ อันนี้ครับคือชุดวินครับที่มีคนถามถึง อันนี้คืองวดใหม่ งวดใหม่ผมก็จับไว้ให้ครับแบบนี้ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เอาไปจับวินอีกทีหนึ่ง ก็จะได้เลขประมาณเนี่ยครับ ชุดจับวินสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับอันนี้คือมาล่าง คือหลุดไปงวดเดียวหลุดหลุดแต่ว่ามาครับหลุดมาข้างบน งวดที่ผ่านมาก็มาข้างล่างเหมือนเดิม อันนี้คืองวดใหม่ แคปหน้าจอไว้ครับใครที่ชอบชุดวิน เลขหกตัวครับ มาสองตัว ต่อไปครับก็จะเป็น สูตรลาวพัฒนา สามตัวบนตรงโต๊ดแบบนี้ครับงวดที่ผ่านมานั้นเข้าสี่สองข้างบนครับ งวดนี้มาบน อันนี้คือชุดใหม่ครับงวดใหม่วันที่สิบสี่วันศุกร์ ก็เลขที่ชนกันก็ผมก็จะจับให้เหมือนเดิมงวดที่ผ่านมาชนกันสี่ตัว มีสอง สี่ สาม ห้านี่ครับก็เลขก็เข้าไปที่สี่ สอง งวดนี้ชนสามตัว ก็จะมีแปดมีเจ็ดมีหนึ่ง นี่ครับมีแปดมีเจ็ดมีหนึ่ง ไม่แน่ครับงวดนี้ อาจจะมาบนอีกก็มีเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่งเลขห้า ถ้ามาบนก็จะมีเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งประมาณเนี่ยครับ ถ้ามาสองตัวล่างก็จะมีสี่แปดหกแปด ถ้าแปดมาหลักร้อยอีก คู่ชุดสองตัวล่างก็จะมีสี่แปดหกแปด หนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดแปด ถ้าจะมาสองตัวล่าง หลักร้อยเน้นไปที่แปดหนึ่งสองแปดครับหลักร้อยงวดนี้ เน้นที่หนึ่งกับแปด แล้วก็สอง สองไม่มีครับแต่มีมีหนึ่งกับแปด ต่อไปจะเป็นชุดสรุปครับ ชุดสรุปสูตรนี้จะเป็น สูตรสองครับ เอามาสรุปตัวเลขให้ท่านได้รับชมกัน สูตรนี้นำเลข สองสูตร นำเลขมาเดินหน้าสองสูตรครับแล้วหาชุดคู่ชนกัน อย่างงวดแรก ฝั่งนี้เด่นสองเก้าหก เลขฝั่งนี้เด่นสี่สองหกฉะนั้น เลขชนกันก็คือสองกับหก เลขก็ออกไปที่หกศูนย์ วิ่งสี่สองหกศูนย์ เลขออกหกศูนย์แล้วก็มาสอง หลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมา ฝั่งนี้ เด่นหนึ่งแปดห้า ฝั่งนี้เด่นสามหนึ่งห้าฉะนั้นเลขชนกันก็คือหนึ่งกับห้า เลขก็ออกไปที่หนึ่งห้าครับ สูตรนี้ผมจะเอาคัดเอาตัวที่ เด่นที่สุดครับที่มันชนกันและมันมา งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์เจ็ดสี่ฝั่งนี้ ดึงศูนย์เจ็ดสี่ออกมาสามตัวฝั่งนี้ก็ดึงออกมาสามตัว สองศูนย์สี่ เลขชนกันที่ศูนย์กับสี่เลขออกสองตัวครับฝั่งนี้ออกสี่สองตรงนี้ก็ออกหนึ่งห้า ชนศูนย์กับสี่เท่ากับว่าสี่มา ตรงนี้สี่ตัวมาครบสามตัวบนครับ เลขวิ่ง ส่วนงวดนี้ งวดวันที่สิบสี่วันศุกร์ครับ สูตรแรกผมเด่นออกมาห้าสองเก้า สูตรสองเด่นที่เจ็ดห้าเก้าฉะนั้นเลขที่ชนกันก็จะมีเลขห้ากับเลขเก้า สองตัวนี้ครับ สองตัวนี่ชนกันแล้วมาครับ อันนี้คือ เลขวิ่งสี่ตัวก็จะมีเจ็ดห้าเก้าสาม ก็ดูเลขเลขวิ่งตรงนี้ครับ เลขวิ่งสี่ตัว มาคู่หนึ่งเนี่ยครับสองตัว อันนี้ก็มาหนึ่งห้า อันนี้มาสามตัวบน งวดนี้มีเจ็ดห้าเก้าสาม ชนที่ห้ากับเก้า แล้วก็ ชุดสรุป สามตัวบนนี่ครับ นี่เป็นชุดสรุปเลย สูตรนี้จะเน้นที่ หลักร้อยแล้วก็สองตัวบนครับ ชุดสรุปชุดนี้แล้วดึงออกมา จะมีเลขหกชุด สามตัวบน หกชุดนี้จะมีชุดหนึ่งครับที่มันจะเข้าสามตัวบน สูตรนี้ดึงดึงเลขออกมาเดินหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็ตีเส้นเป็นปลาตะเพียน สองตัวล่างนี่จะเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยบนครับ แล้วเลขตรงกลางแถวนี้ มีเลขสามตัว จะมีสองหกศูนย์ สามตัวนี้จะมาหลักสิบอยู่ตัวหนึ่ง จากนั้นจับคู่ชุดก็จะมีหกศูนย์ หกสี่ เพราะว่า หลักหน่วยบนมีสี่กับศูนย์ ก็เลขก็เข้าไปที่หกศูนย์ ส่วนหลักร้อย หลักร้อยผมดึงมาจากศูนย์นี้ครับจะมีเลขสี่ตัว แล้วดึงออกมาเหลือสามตัวก็จะได้เจ็ดหนึ่งศูนย์ เลขเข้าไปที่หนึ่งหกศูนย์ เราเอาเลขหลักร้อยฝั่งนี้ครับมาจับคู่ชุดสองตัวตรงนี้ที่ดึงออกมาแล้ว ได้หนึ่งหกศูนย์ งวดถัดมาได้หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้าเพราะว่าหลักหน่วยมีเก้ากับห้าตรงนี้มีหนึ่ง กับห้าเท่ากับว่าได้หนึ่งเก้าหนึ่งห้า งวดถัดมาเก้าแปดสี่สองที่ออกไป ก็จับชุดออกมาแล้ว หลักหน่วยมีสองกับแปดก็จะได้สี่สองสี่แปด ชุดสามตัวบนจะได้แปดสี่สองอยู่ชุดหนึ่ง เพราะหลักร้อยมีห้าเก้าเจ็ด นี่ครับ ห้า เก้า เจ็ด แปด ดึงออกมาสามตัวก็จะได้ห้า เก้า แปด เลขเข้าไปที่แปด สี่ สอง สูตรนี้จะเป็นสูตรสรุปครับ และอันนี้ก็คืองวดใหม่ งวดวันที่สิบสี่วันศุกร์ หลักหน่วยบนครับมีห้ากับหนึ่ง หลักสิบก็จะมีสาม เจ็ด หนึ่ง หลักร้อยมีเลขสี่ตัวจะมีแปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ดึงออกมาเหลือสามตัวเขาก็จะมีแปดมีสองมีหนึ่ง ชุดสองตัวได้เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่งครับ ให้ท่านดูฝั่งนี้ไว้เลขสอง สองชุด มาทุกงวดครับ งวดที่ผ่านมาตรงนี้ ชุดสรุปให้สี่ สอง สี่ แปด เอาหลักร้อยมาใส่สี่ สอง สี่ แปดตรงนี้ งวดนี้ จับแปด สอง หนึ่งเป็นหลักร้อย มาจับคู่ชุดกับเจ็ด ห้ากับเจ็ด หนึ่งครับ นี่ครับชุดสรุปสูตรนี้ได้เจ็ด ห้ากับเจ็ด หนึ่ง เด่นเจ็ดรองห้านะครับ หลักหน่วยบนต้องมีห้ากับหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้คือชุดสามตัวครับ แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับชุดสรุปสูตรนี้ รวมทุกสูตรครับ สูตรนี้จะเป็นชุดสรุป ก็จะได้แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แล้วก็หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ชอบก็ อันนี้มันแล้วแต่ ท่านจะจับเอาเองอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับแต่นี่ผมดึงออกมาให้ เพราะเลขมันมาแบบนี้ นี่คือชุดสรุปครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับค่ำนี้ ขอให้แตกสามตัวบนสองตัวบนครับ ขอบคุณครับ